สวัสดีครับผม A and N Channel ครับทุกคนครับวันนี้ทุกคนก็อยู่กับร้านถูกดีมีมาตรฐานโชควิทยาพาณิชย์อีกเช่นเคยนะครับพบกับคลิปรายการใหม่ของช่องผมนะก็คือตอบจากใจนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับผมก็ผมก็ได้รวบรวมประเด็นคำถามนะครับจากสายโทรศัพท์แล้วก็จากไลน์นะทุกคนนะมาทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับเป็นแต่ละประเด็นประเด็นไปนะครับก็คือผมเลยตั้งชื่อรายการว่าเป็นรายการตอบจากใจนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี แรกนะครับที่ผมได้ทำลงไปนะครับผมในช่องนะครับก็ก่อนอื่นที่จะไป รับฟังนะครับก็ฝากให้กำลังใจนะครับโดยการกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง A and N Channel นะครับและเป็นกำลังใจอย่างยิ่งนะครับแล้วก็เป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับถ้าพี่ๆนะครับที่คิดตัดสินใจแล้วที่คิดจะสมัครกับถูกดีมีมาตรฐานนะครับก็รบกวนนะครับใส่นะครับร้านแนะนำเป็นร้านโชควิทยาให้ผมด้วยนะครับก็คือพิมพ์คำว่าสมัครนะครับแล้วก็แนะนำโดยร้านโชควิทยาพาณิชย์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเดี๋ยวลิงก์การสมัครนะผมจะปักหมุดนะครับในคอมเมนต์ด้านล่างไว้นะครับแล้วก็พิมพ์นะครับข้อความตามที่ผมขึ้นด้านหน้าจอไว้นะครับผมครับประเด็นแรกนะครับสำหรับวันนี้นะครับตอบจากใจประเด็นแรก อี พี หนึ่งก็คือนะครับเห็นผมรีวิวมาหลายแบรนด์นะครับแล้วทำไมผมถึงเลือกถูกดีนะครับ อตอบจากใจในวันนี้นะครับในหัวข้อทำไมถึงเลือกที่จะทำกับถูกดีนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็คืออในส่วนตัวของผมเนี่ยนะครับก็คือในอันนี้ตอบจากใจจริงๆนะ นะครับก็คือในเรื่องของการบริหารด้านการเงินนะครับของในครอบครัวเนี่ยอาจจะเป็นการบริหารที่ล้มเหลวนิดนึงขอใช้คำว่าล้มเหลวนะครับก็คือว่า มันมีการหมุนหลายๆทางนะครับก็ทำให้นะครับไปนำเงินนะครับของอ่าที่เงินที่ที่เราขายของไว้อะครับมันมันทำให้ เราอ่ะไม่สามารถที่จะนำเงินไปต่อยอดนะครับไปซื้อสินค้านะครับได้เพิ่มจำนวนขึ้นทำให้สินค้าในร้านนะลดลงนะครับอันนี้เป็นปัญหาส่วนบุคคลนะครับอันนี้คือผมที่ผมประสบพบเจอเนาะก็คือว่ามันทำหลายอย่างแล้วมันเห็นเงินที่กองอยู่ตรงหน้าแล้วบวกกับการชักหน้าไม่ถึงหลังมันก็เลยเอาเงินก้อนขายของไปหมุนกับธุรกิจอื่นมันเลยทำให้ธุรกิจขายของนี้ drop ลงไปแล้วก็ของน้อยลงน้อยลงไปทุกวันแล้วก็ลูกค้ามาก็ไม่ได้ของนะครับอันนี้คือประเด็นแรกนะครับที่ผมตัดสินใจร่วมเนาะ แล้วก็ประเด็นที่สองเนี่ยก็คือ ผมอยากกระจายความเสี่ยงครับ เพราะว่าทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดเองหรือว่าด้านเงินเฟ้ออะไรต่างๆเองเนี่ยก็คือมันลดความเสี่ยงยังไงเนาะในสมมติว่าเราทำเองเนี่ยทุกคนนะก็คือเราต้องเดินทางเดินทางเข้าไปในแหล่ง สินค้าส่งนะครับเพื่อที่จะนำ ไปซื้อสินค้าในราคาส่งมาขายที่ร้านเรานะครับก็ความเสี่ยงแรกที่เกิดขึ้นเลยก็คือระหว่างเดินทางก็เป็นในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับทางรถยนต์นะครับไม่รู้ว่าหนึ่งสัปดาห์เนี่ย เราต้องเดินทางบ่อยแค่ไหนนะครับบางทีมีเงินอยู่เท่านี้อาอาจจะแบบไปแต่ละครั้งอาจจะซื้อได้ไม่เยอะเหมือนมันจะสอดคล้องนะครับข้อที่หนึ่งนะครับที่ผมเล่าไปเมื่อกี้เนาะนะครับแล้วก็เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นจริงนะครับบางทีก็สัปดาห์ละ สองถึงสามครั้งต่อวันหรือไม่ก็เกือบทุกวันนะครับที่ได้คือแบ่งกระจายไปนะครับบางทีเราก็ทำงานค้าขายเนี่ยเรามีทุนอยู่นิดนึงแล้วก็ไปซื้อในส่วนที่จำเป็นมาก่อนซื้อสมมติว่าเบียร์เนี่ย ปกติจะซื้อสิบนะครับเราก็ได้มาแค่ห้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะครับทุกคนก็คือมันก็สอดคล้องมากับข้อที่หนึ่งเนาะนะครับแล้วก็ในส่วนของอ่า การที่เราขนส่งมาเนี่ยอ่านอกจากเกิดอุบัติเหตุแล้วเกิดการเสียหายของสินค้านะครับสินค้าที่เราขนส่งมาสมมติว่าเกิดอุบัติเหตุนะครับสินค้าเราก็เสียหายด้วยไม่มีใครรับประกันให้นะครับสมมติว่าถ้าเป็นถูกดีมาส่งเนี่ยนะครับสินค้ารถสินค้าอาจจะเกิดอุบัติเหตุนะครับเราก็ไม่ต้องรับผิดชอบในส่วนนั้นไปก็คือเป็นรถส่งสินค้ารับผิดชอบไปอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ ในส่วนของอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นทุกวันนะครับราคาสินค้าที่เราต้องไปรับมานะครับมันเพิ่มขึ้นเราจะมาตั้งราคาสูงอะไรเงี้ยนะครับเผื่อแบบเราตั้งสูงเกินไปนะครับสู้คู่แข่งไม่ได้สมมติว่าเราเป็นร้านที่ไม่ได้เข้าร่วมกับอันไหนเลยนะครับเราอาจจะสู้เขาไม่ได้แล้วทำให้สินค้าเราขายไม่ออกแล้วก็นอนทุนไปนะครับซึ่งทุกวันนี้มีแนวโน้มสูงขึ้นทุกตัวนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันพืชน้ำมันปาล์มอะไรต่างๆนะครับที่ที่มันปรับตัวเพิ่มขึ้นมาม่าเองก็ยังจะปรับตัวนะครับก็เป็นในสภาวะของด้านเงินเฟ้อเนาะอันนี้คืออยู่ในความเสี่ยงอยู่นะครับแล้วก็บางทีสินค้าที่เรารับมาอาจจะไม่เป็นความไม่ตรงกับความต้องการของลูกค้าตอนนั้นมันอาจจะนอนทุนแล้วก็ผ่านไปมันก็จะหมดอายุเสื่อมสภาพไปอะไรอย่างนี้นะครับก็คือก็ถามว่าคำทำกับถูกดีเนี่ยมีสินค้าหมดอายุที่เราต้องต้องรับผิดชอบไหมมีครับแต่ดีที่ว่าเขามีการทำการสำรวจตลาดมาแล้วว่าลูกค้าต้องการสินค้าตัวไหนมากที่สุดแล้วเขาก็ให้เราไม่มาให้เราขายนะครับแล้วก็ถ้ามันหมดอายุแล้วก็ไปตามกาลเวลานะครับถึงแม้ว่าเราไม่ทำกับถูกดีเราซื้อมาเองมันก็หมดอายุอยู่ดีนะครับก็ประมาณนั้นครับผมแล้วก็ ข้อต่อมานะครับอยากมีระบบนะครับในการ ขายระบบในการจัดระเบียบอะไรสินค้าที่บางทีเนี่ยเราอาจจะไปหาเรียนหรือว่าไปอบรมที่ไหนไม่ได้นะครับอันนี้ผมก็เลยต้องเอาเอาระบบเข้ามาช่วยนะครับอย่างเช่นระบบของถูกดีเนี่ยก็คือเขาช่วยดูแลช่วยพัฒนาช่วยยกระดับอะไรของเราต่างๆนะครับตามคอนเซ็ปต์ที่เขาวางไว้เลยนะครับอันนี้คือมันตรงโจทย์นะครับที่ที่ผมต้องการแบบนั้นอยากมีร้านที่ทันสมัยอยากมีร้านที่ใหญ่ขึ้นแต่มันติดปัญหาที่เงินทุนนะครับ ก็เลยต่อยอดมาเรื่องของเงินทุนนะครับเงินทุนนะครับถ้าเกิดว่าเราจะไปยื่นแหล่งเงินกู้ที่ไหนเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าเราเอาเครดิตของเราไปยื่นเลยเนี่ยมันต้องอ่าดู statement ดูอะไรต่างๆแต่ยื่นกับถูกดีนะครับมันก็ใช้แค่สัญญาธุรกิจนะครับในการยื่นก็ยื่นผ่านง่ายโดยที่ไม่ต้องมีหลักค้ำประกันไม่ต้องมีคนค้ำประกันในส่วนของเงินกู้เนาะนะครับก็คือแหล่งเงินทุนเนี่ยเขาจัดหาให้นะครับดีลให้แล้วก็เครดิตเราโอเคก็คือผ่านนะครับก็สามารถกู้ยืมได้นะครับแล้วก็ ตัวสุดท้ายนะครับในการจัดการระบบการเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบภาษีระบบการเงินอันนี้ผมโอเคกับถูกดีนะเพราะว่าเขามีการวางระบบให้เราเรียบร้อยเลยขายวันนี้ส่งพรุ่งนี้รอรับปันผลรอรับเป็นเป็นเงินเดือนไปเลยนะครับอันนี้มันก็โอเคดีโดยที่แบบเราหักดิบจากข้อที่หนึ่งเลยนะครับก็คือเมื่อเห็นเงินเราก็ต้องการอยากใช้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันโอเคนะที่ระบบตรงเนี้ยมันจะสามารถช่วยให้เราแบบไม่ไม่ได้ใช้เงินนะครับทุกคนก็ประมาณนั้นนะครับอันนี้คือเป็นแล้วก็เรื่องภาษีนะครับที่ มีการจัดการเป็นอย่างดีนะครับ ก็จะมีใบสรุปภาษีอะไรต่างๆให้นะครับ ระบบในการซื้อขายนะครับ ให้มันถูกต้อง ถึงแม้ว่าสรรพากรมาตรวจสอบแล้วก็สบายใจได้อะไรประมาณนี้นะครับผมก็เนี่ยครับก็คือเป็นเหตุผลหลักๆเลยที่ผมทำไมถึงร่วมกับ ที ดี เนาะนะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าตรงใจพี่คนไหนนะครับถ้าชอบคอมเมนต์บอกกันหน่อยเนาะอยู่ด้านล่างนะครับผมเป็นคลิปที่ไม่ได้ยาวนะครับผมก็มาแสดงนะครับความ รู้สึกของผมเองนะครับทำไมถึงร่วมกับ ที ดี เนาะนะครับก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาหรือว่ากำลังตัดสินใจในการทำถูกดีอยู่นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง A and N Channel นะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะแล้วก็เหมือนเดิมครับอย่าลืมใส่รหัสแนะนำนะครับร้านแนะนำนะครับสมัครนะครับขึ้นหน้าจออีกแล้วนะครับแนะนำโดยนะครับร้านโชควิทยาพาณิชย์นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยขอกันตรงๆนะครับอยากได้รางวัลจากถูกดีมากนะครับท่านสมัครโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับแต่ว่ารางวัลที่ถูกดีจะจ่ายให้ก็คือจ่ายให้ตัวผมนะครับท่านไม่ได้ท่านไม่ได้จะเป็นคนจ่ายนะครับก็ฝากด้วยนะครับผมจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับตอบจากใจ อี พี สองเป็นจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวโปรดติดเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ